ให้สองร้อยละกัน
ทำไมล่ะครับเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าค่าเปิดนี้ห้าร้อย
นายบอกว่ารถคันนี้เปิดยากคิดว่าฉันโง่มากนักหรือไง
เปิดยากจริงๆนะครับ
ไม่ต้องพูดมากเอากุญแจมาเดี๋ยวนี้
ผมก็เป็นช่างคนหนึ่งเหมือนกันเนี่ยแหละครับ
ที่แท้ก็เป็นช่างกระจอกเหมือนกันนี่เอง โอเคโอเคฉันซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบตามไปส่ง location มาเลย อืม ไปเดี๋ยวนี้แหละ เชี่ย โถ่ย แค่นี้ก่อนนะ ชิบหายละ ลืมกุญแจไว้ในรถอีก ทำไงดีวะเนี่ย ฮัลโหลช่างใช่ไหม พอดีฉันลืมกุญแจไว้ในรถ มาเปิดให้หน่อยได้ไหมด่วนๆเลยนะฉันรีบมากเดี๋ยวส่ง location ไปให้
ครับครับครับ มาแล้วครับมาแล้วครับคุณลูกค้าที่ต้องการเปิดท้ายรถใช่ไหมครับ
ทำไมนายมาช้าขนาดนี้ ฉันรอนายนานมากเลยนะยุงก็เยอะรีบๆไปเปิดเลย
ครับ รถรุ่นนี้เปิดยากครับเพราะมีตัวล็อกกันขโมยงั้นแงะถ้าจะเปิดผมคิดห้าร้อยบาท
อืมได้สี่ห้าร้อยก็ห้าร้อย รีบๆเปิดเลย
ครับครับครับ เรียบร้อยครับ
ฮะ ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ให้สองร้อยละกัน
ทำไมล่ะครับเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าค่าเปิดนี้ห้าร้อย
อะไรกัน นายบอกว่ารถคันนี้เปิดยากเพราะอย่างนู้นอย่างนี้ แต่พอเปิดจริงๆมันก็แค่แป๊บเดียวเอง คิดว่าฉันโง่มากนักหรือไง
เปิดยากจริงๆนะครับถ้าเป็นช่างที่ไม่ชำนาญคงต้องใช้เวลานานกว่านี้อยู่แล้วครับ
นี่นายจะเรียกร้องเงินเพราะอ้างเรื่องความชำนาญเนี่ยนะช่างจอกเอ้ย
ผมทำงานนี้มาห้าปีทำไมผมจะไม่รู้ล่ะครับ
ไม่รู้แหละฉันให้สองร้อยจะเอาไม่เอาไม่เอาก็ไม่ต้องเอา
ไม่ได้คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้เท่าราคาที่ตกลงกันไว้เจ้านายผมเอาเรื่องผมแน่
ฉันมีแค่นี้แหละไม่เอาก็ตามใจ
คุณคะ มีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันสิคะ ทำไมคุณต้องด่าเขาขนาดนั้นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มายุ่งอะไรด้วย หรือว่าเป็นพวกเดียวกัน
แกเราไปกันเถอะ อย่าไปยุ่งเลยดีกว่า เหมือนหมาบ้า
เอากุญแจของฉันมานะ
นั่นมันฟ้านี่ ทำไมดูเหมือนกำลังทะเลาะกับผู้หญิงอยู่ เข้าไปดูหน่อยดีกว่า
ไม่ได้ ถ้าคุณไม่จ่ายตามที่เราตกลงกันไว้ ผมไม่ยอมครับ
ไม่ต้องพูดมากเอากุญแจมาเดี๋ยวนี้
คุณครับ ใจเย็นก่อนนะครับ ฟ้า นี่เกิดอะไรเหรอ
พี่เจ พี่มาพอดีเลยครับ เมื่อกี้ผมคุยกับลูกค้าแล้ว ว่าค่าเปิดรถนี้ห้าร้อยเขาก็ตกลง แต่พอผมเปิดให้เท่านั้น เขากลับจ่ายผมแค่สองร้อย
เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรื่องนี้พี่จัดการเองนายกลับไปพักก่อนแล้วกัน
ก็ได้ครับพี่ งั้นผมกลับไปรอที่อู่นะครับ
คุณครับ เป็นคนต้องมีสัจจะสิครับ ในเมื่อตกลงกันไว้แล้วว่าค่าเปิดท้ายรถห้าร้อยบาท แล้วทำไมคุณถึงไปจ่ายเขาแค่สองร้อยล่ะครับ
ก็มันหลอกเอาเงินฉันนี่ ของง่ายๆแบบนี้ใช้เวลาเปิดไม่ถึงห้านาที แต่คิดฉันห้าร้อยบาท แบบนี้มันหากินง่ายเกินไปหรือเปล่า
คุณจ้างช่างมาเปิดรถให้ คุณรู้ไหม กว่าเขาจะเป็นช่างที่มีความชำนาญ ต้องใช้เวลาตั้งกี่ปี เขาเสียแรง เสียทั้งเวลา มาทำรถให้ คุณไม่คิดจะให้ค่าวิชาเขาบ้าง ไม่ใจแคบไปหน่อยเหรอครับ
คุณเป็นใครไม่ทราบ ถึงมาพูดอย่างนี้กับฉัน
ผมก็เป็นช่างคนหนึ่งเหมือนกันเนี่ยแหละครับ
อ๋อ มิน่าล่ะ ที่แท้ก็เป็นช่างกระจอกเหมือนกันนี่เอง ถึงได้มาออกลักหน้าแทน พูดอย่างกับว่าเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายมาพูดแทนอย่างนั้นแหละ
ใช่ครับ ผมเป็นเจ้าของอู่ที่คุณโทรหานั่นแหละครับ
ครับครับครับได้ครับได้ครับ พี่เจครับ มีลูกค้าโทรมาบอกให้ไปเปิดท้ายรถให้หน่อย พอดีเขาลืมกุญแจไว้ที่ท้ายรถ ให้ไปตอนนี้เลยไหมครับ
นายไปช่วยเขาหน่อยละกัน นี่มันดึกแล้ว ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวหน่อยนะ พี่ไม่ได้ไปด้วย พี่มีธุระ
ได้ครับพี่
ฝากหน่อยแล้วกันนะ พี่ไปละ
ครับครับ
ในเมื่อคุณพูดจาดูถูกกันแบบนี้ ผมไม่เอาเงินคุณสักบาทก็ได้ แต่คุณไปหาคนอื่นมาเปิดแทนแล้วกันคิดเห็นยังไงกับคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับ